บ่แก้วขมิ้นพี่น้องครับ
มันเป็นน้ำดินบ่จังวะ
โอ้ อุ้ย ท่วงโพดท่วงโพดเลยพี่น้องเด้อ
<laughs>
อันนี้ก็ถือว่า รุ่นสองเนาะพ่อเนาะปีนี้เนาะ
รุ่นสองหั่นนี่ มันเป็นฮอดปีรุ่นหนึ่งไปแล้วสู้ไปแล้วรุ่นแรกกินไปแล้วเด้
ครับ พี่น้อง <coughs> นอกจาก พุทราสามรสนอกจากฝรั่งกิมจูนะครับพี่น้องครับก็ยังมีบักม่วง มื้อนี้พ่อสิพาไปเบิ่งสวนพุทราแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คือเขาคือเดิมนะครับ
สายกำลัง
โอ้ต้นพูนกระดกเนาะพ่อเนาะบักม่วง
ดกต้นนั้นงาจนหักนะ
ง่ายจนหักไปเบิ่งอีกจักหน่อยหน่อยพ่อ
<laughs> ต้น
สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอีสาน Channel มาแล้วนะครับมื้อนี้เนาะ มาผมมาพ่อกับบ่าวทัดอีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับมื้อนี้มาฮอด บ้านหน้าดีครับพี่น้องครับตำบลสักกะโพลมนะครับพี่น้องครับ อำเภอ ม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเด้อ มาพบพ่อมื้อนี้กับบ่าวทัดแล้วก็ เจ้าของแปลงกับป้าบุญคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ คุณพ่อบุญมีเนื้องามนะครับเด้อพ่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เจ้าของแปลงรูปหล่อคือเก่า
<laughs>
<laughs> หนึ่งปีผ่านไปพี่น้องครับ
เท่าแล้วเท่าแล้วปีน
มาเบิ่งบานนี้ การเกษตรของพ่อยังคงตัวคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ พ่อครับได้โลจักบาทครับ
ราคาปกติ30 บาท
กับบ้านกับเมืองเฮาเนาะพ่อเนาะ
แมน30 บาทคือเก่าครับ
พี่น้องครับยังเขียวยังงามคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับเขียว มาปีกายนี่ก็เขียวจังสี่ละครับ อันนี้หมายถึงดูแลได้เด้อครับเด้อ พ่อครับต้นนี้คือไว้หลายแต่พ่อ
ปี โอ้ยให้แม่บ้านเพิ่นห่อ
งากองว่ามันกองเอาเองเนาะพ่อเนาะ
อันย้อนเพิ่นว่าเสียดายนะครับนี่เพิ่นเนี่ย ท่านอันนี้เนี่ยมันสิหักกันละ
อู้ดกนะครับเด้อพี่น้องครับ
ขนาดเอาตัดเอาไปขายหลายเอ้ยนี่ครับนี่
สาเหตุและเหตุผลที่พ่อบ่ใส่กระดาษ เป็นเพราะหยังครับพ่อ
เพราะว่ามันห่อยาก
ห่อยาก
แม่น
แล้วก็มันเวลาเฮาแกะนี่มันหก
แม่นเฮ็ดให้
<laughs> ยังจำคำเก่าได้อยู่พี่น้องครับ
มันเฮ็ดห่อยากหลาย
ผ่านไป1 ปีนะครับเด้อ อันนี้เป็น
เป็นขยะในสวนแต่ถุงซ้ำนี่ก็มีขยะสวนอยู่เห็นหมดถุงยังบ่ได้เก็บออก
ครับ พี่น้องครับอีกไอเดียหนึ่งของพ่อ ที่พ่อเพิ่นบอกบ่าวทัดวังหันนะครับก่อนท้ายถ้ำ การตัดหญ้าในช่วงหน้าแล้งนี่มันส่งผลให้ต้น ขาดน้ำเนาะพ่อเนาะ
นาดินมันจะแห้งครับ
ไม่ชุ่มชื้นเนาะพ่อเนาะ
แมน
เป็นอีกเทคนิคหนึ่งพี่น้องครับก็ว่าอยู่เป็นหยังคือเขียวงามดีแท้หญ้าแล้วเอาไว้ให้งัวบ่ซั่นเด้
ฝนมาจะเสียออกฝนมาคือทำลายเลยตัดเลยครับฝนมาเนี่ย
ได้ทั้งสองอย่างเนาะพ่อเนาะ
แมน
ได้ความชุ่มชื้นแล้วก็ได้หญ้าให้งัวพร้อม
ถ้าหญ้าออกผมบ่ได้ตัดหญ้าดิ
บักม่วง ครับบักม่วงยังนั่นพ่อขออนุญาตจักหน้อยนะครับ
อันนั้นแก้วขมิ้นเท่านั้น
พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งจักบาทเนี่ย
ไปเบิ่งเด้อแก้วขมิ้นก็บ่ธรรมดาครับนี่ เอาออกจน
เห็นหอยโตเตี้ยนอยู่
เอาออกคักแล้วเด้ครับแก้วขมิ้นนี่
ครับ
โอ้หน่วยมัน
แก้วขมิ้นบ่พ่อ
ครับแก้วขมิ้นนี่
ปาดขึ้นไว้ไงแต่พ่อครับ
โอ้ย เบิ่งดิ
โอ้ โอ้บักม่วงอันนี้มันเป็นปีหนึ่ง
เอาแก้วขมิ้นครับ
มันปีหนึ่งมันเป็นจักเทือพอครับ
ปีละเทียถอนเด้แต่ว่าตัวนี้รุ่นสองนี่ครับนี่
ปีละเทือ มีรุ่นสอง
รุ่นหนึ่งซุกไปเลยเด้ก็ทำมาสองรุ่นแล้วเนาะ
ครับพี่น้องอุ้ย
นี่รุ่นแรกผมกินไปเห็นหมอนนี่
แก้วขมิ้นนี่กินสดเนาะพ่อเนาะ
แก้วขมิ้น สด ทาซุกแห้งแสบเลยครับซุกแห้งแสบเด้
กินสุกก็แซ่บ สุกแห้งแซ่บ
แม่นหอมหวานสุก
วีเฮาซื้อมาต้นจักบาทพ่อนี่
ต้น50 บาท
ซื้อเป็นกิ่งตอนมาบ่ครับ
จริงตอนเขาตอนมาเลยครับ
ไว้ต้นคืองามเลยพี่น้องครับ
<laughs> นี่ปีที่ 3ครับนี่
โอ้ขนาดบ่ได้ตัดปลายนะพ่อเนาะ
เป็นที่หน่วยมันปุ่มมันหน่วยของปุ่มเลย
อุ้ย บ่ได้มีต้นเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ปาดส่วนทั้งพี่ก็มีครับพี่น้องครับ
นี่ 4 ต้นครับเอามา 4ต้น
การเกษตรผสมผสานเนาะพ่อเนาะ
<laughs> พูด
ห่วยได้ขายย้อนได้หน่อยนี่เนาะ พี่น้องครับ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องครับ
เบิ่งปุ่มเพิ่น แซงนี่มันอะไรจะมันบ่น้อยเขาจะแซงแซงหนึ่งนี่ พูดล่ะ
ห่วยมันใกล้สิได้เก็บแล้วบ่พ่อนี่ครับ
หนึ่งสอง แซงนี่8หน่วยครับ
ปาดพี่น้องได้ฉีดฮอร์โมนใส่บ่พ่อ
โอ้ย บ่ครับบ่ได้ซีหยังเลยน้ำธรรมดาโอ้ยหักอยู่บ่
รดน้ำธรรมดา
แม่นนี่เขาแต่น้ำนั่นนะ
ปุ๋ยบาทนี่เฮาใส่ปุ๋ยหยังพ่อ
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่เลยครับ
บ่ได้ใส่เลย
บ่นี่แหละจังซี่ล่ะบ่ได้ใส่หยังดีนี่
ห่วย ปลูกง่ายปานนี้บ่แก้วขมิ้นพี่น้องครับ
มันเป็นน้ำดินบ่จังวะ
โอ้ อุ้ย มันท่วงโพดท่วงโพดเลยพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ถือว่า รุ่นสองเนาะพ่อเนาะปีนี้เนาะ
รุ่นสองหั่นเนี่ย มันเป็นฮอดปีรุ่นหนึ่งไปแล้วซุปไปแล้วรุ่นแรกกินไปแล้วเด้
ครับ พี่น้อง <coughs> นอกจาก พุทราสามรสนอกจากฝรั่งกิมจูนะครับพี่น้องครับก็ยังมีบักม่วง มื้อนี้พ่อสิพาไปเบิ่งสวนพุทราเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คือเขาคือเดิมนะครับ
สายกำลัง
โอ้ต้นพูนกระดกเนาะพ่อเนาะบักม่วง
ดกต้นนั้นง่าจนหักนะ
ง่ายจนหักไปเบิ่งอีกจักหน่อยหน่อยพ่อ
<laughs> ต้นนั้นง่าหักเดินโอ้ยังว่า
โอ้ย
บ่ได้มาเบิ่งที่มาจนหัก
ชื่นใจน้ำ เฮ็ดแล้ว ได้กินได้อยาก พี่น้องครับ ชื่นใจน้ำเจ้าของสวนตัวละ
นี่มันงามันหักเลยครับมันงาจนหักเลยมั้ง จะเอาหน่วยออกเห็นบ่จะเอาหน่วยจะเอาออกปิดออกลายเลย
เอ้ย ห่วยมันตักเป็นน้ำปีมันได้จังไดเนาะพ่อปีนี้
จักดกคู่ปีเด้
ดกคู่ปีบ่
ครับ ปลูกกินได้กินได้ปีแรกได้บ่าวครับ
แม่นบ่
ปีแรกผมก็ได้กินเด้
โอ้พี่น้องครับป้าตัวเดียวใหม่เข้าไวเนาะ
คำว่าคำที่หักคำที่หักตีครับ
โอ้มันเว้าโพดได้นี่เนาะ โอ้ย
ขนาดเอาออกกินมาสั่นเนี่ยนี่
มันเป็นน้ำสายพันธุ์บ่ คือโดกแต่ว่า อุ้ยพี่น้องครับโลละจักบาทเนาะพ่อนี่เนาะก็แม่นเฮาขายครับ
อันเขามาเอาตอนนั้นมันจะหน่อยมาเอา20 บาท
โลละ20
แม่นให้เขา20 บาทเขาไปต่ำเขา
โลละ 20เนาะพ่อเนาะ
20 บาท
ครับ
อันนี้ก็เป็นหน่วยนี่ก็2 ปีนะดามดอกไม้เขานี่
ต้นนี้น้ำดอกไม้
ดามดอกไม้กินไปหลายได้นี่ไร
โอ้นี่ปีที่สองแล้วตีพ่อ
แม่นปีสอง
โอ้พี่น้องครับ
อันนั้นก็ปีที่สองดิมันไม่ไปทำกันดิ
น้ำดอกไม้สีทองนะพ่อเนาะ
แสบดิหอมหวานอุ้ยแสบหลาย
แม่นบ่ แม่นสีทองบ่พ่อ
ในหน่วยนึงกับเขา จังหวะมันจะแม่นที่ทองบ่แม่นดอก บ่แม่นที่ทองนั่นคือ
การเกษตรผสมผสานครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวทัด มารีวิวสวนของคุณพ่อบุญมีนะครับพี่น้องครับให้ พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นอีกคือเก่าคือเดิมนะครับ ในคลิปเก่าคนเบิ่งไป 33,000 แล้วนะครับเนาะ ก็บ่คิดว่าคนสิเบิ่งดี
กำลังแตกครับกำลัง
นะครับพี่น้องครับก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ
แตกออกอีกนะ
ถ้าเปรียบเทียบใส่ผู้ติดตาม ของบ่าวทัดนะครับพี่น้องเนาะ แตกออกเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
กำลังแตกครับ
ครับบาดนี้สิพาพี่น้องไป
ไปเรื่องบางท่านบางบาทเนี่ย
เบิ่ง สวนบักท่านเนาะพ่อเนาะ
บางท่านพี่
ครับเลยครับพี่น้องครับพี่น้องครับมาเบิ่งบักท่านนะครับเด้อพุทราสามรสแสงทองพี่กายที่เบาทัดมามันเป็นมุงเนาะพ่อเนาะนี่เนาะ
พร้อม กะม่วง รักมันหักเมื่อเอาออกปีนี้
ครับ ปีนี้พ่อว่าสีบ่ กลางมุงพ่อครับอยู่นี่40เท่าไหร่ก็ครับ
ตอนนี้เหลืออยู่ รวมหมดทั้งอนมสดมันเป็น48ต้นครับ
48ต้นเนาะครับเนาะ
แมน
ราคาปีกายนี่พ่อ เบาทัดเอามาให้พ่ออีก250ต้นเนาะครับเนาะ
ครับเอาไปปลูกอยู่สวนผล
อีกแปลงหนึ่งห่างจากนี้10 กิโล
แมนแปลงนั้น400กว่าต้นอย่างนี้ 418ต้น
10 รวมแล้ว
แมน
โอ้โห
ยังอีกประมาณไรหนึ่งสิลงอีกอย่างนี้
ครับ
ปีหน้าจะลงอีกจักร้อยฮะ
<laughs> เอาไว้โอกาสหน้าพี่น้องครับว่าถ้าจังสิไปเด้อครับเด้อไกลหลายนะครับมื้อนี้เนาะ
หายไปได้ 500แล้วกัน
บ่อยากรบกวนพ่อมันหลายนะครับติดดอกเหรอเด้อ
อีกเดือนหน้าก็สิได้หนมได้หน่ออีกเดือนหน้าสิได้หนมได้หน่อย
ครับ
ผู้เรากำลังใส่ดอกครับผู้เรา
อู้ต้นของพ่อแต่ว่างามแฮงนะครับเด้อพี่น้องครับ หลักการของพ่อนี่คือ เอาไว้จังสีคือกันเนาะพ่อเนาะ
นี่แหละครับเสีย
สูตรเดียวกัน อาจารย์เดียวกัน
บางอันมันก็ได้คืออย่างสั่นเห็นบ่มันบ่ได้บ่เพราะเก่าตอเดียวเอาสองโหลดนั่น
อ้าวพ่อนำเสนอทางผุนนะครับ
คือกิ่ง มันบ่ได้กันมัน
ครับ
อันนี้นะ
เอาบัดนี้พ่อ40ต้นนี่ปีกายเฮาได้หลายปานใดพ่อ
พี่กายเงินห่วย 4-5 หมื่นอยู่เด้ที่เก็บม่วนเห็นเป็นต้นตัวเงิน
ปลูกซ้ำนี่นี่เนาะ
แต่ว่าม่วนย่อยๆบ่อยนับหรอกว่า
ประมาณ เอาแบบหลักๆเนาะพ่อเนาะ ประมาณงานหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
งาน
เพราะว่ามัน ความยาวมัน
ก็สิงานกูกลัวอยู่ดอกเนาะ
งานกลัวๆเนาะพ่อเนาะ
งานใหญ่เติมนะ
45ต้น
15ต้น
<laughs> พี่น้องครับเบิ่งดินเด้อครับเด้อ ดินเป็นดินจังไดเนาะพ่อเนาะอธิบาย
เป็นดินทรายครับนี่
เป็นดินทรายดินทรายหน้านี่เนาะพ่อเนาะ
ดินทราย แม่นครับดินทรายเฮานี่ล่ะทรายหน้าเฮานี่ล่ะ
ทรายอีหลีตัวละพี่น้อง
เมื่อเช้านี้ว่านเดี๋ยวลมใหม่เช้า
หลักๆเลยพ่อใส่ขี้ไก่เป็นปุ๋ย
ขี้ไก่นี่มันเป็นขี้ไก่เก่าที่ไปกาอยู่กับสอบนะ
ครับ
ขี้ไก่ถ้าใส่จังซี่ก็คือว่า ถ้าบ่ขี้ถ้าให้ใส่ใหม่คือบ่ใส่นี่ฝังอย่างเดียว
ครับ
มันออกผลเฮ็ดอันนี้โหด
มื้อนี้เอาฮอร์โมนมาส่งพ่อนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ถือโอกาสมารีวิวนะครับก่อนสิ
ปีนี้ผม
เอาผลผลิต
ก็ตัดสูงเนี่ยตัวเห็นบ่
ตัดสูงเนาะพ่อเนาะ
ตัดสูง มันเป็นดอกเร็วเด้บ่าวทัด
ครับ
ตัดสูงเป็นดอกไว
ครับ นี่นะครับเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยขืนงามแฮงนะครับเด้อ
อันนี้มันปกติอยากเอาไปทางนี้คือมันว่ามันบ่มันไปมันบังคับบ่ได้ก็จำเป็นมากนี่ก็เลยเอาออกคู่ทาง
เสียดาย เนาะพ่อเนาะ
แม่นแต่ทางนี้มันก็กว้างอยู่ดอกว่าทางย่างก็บ่มีปัญหาดอกทางย่าง
เสียดาย ครับ 4 คูณ 3
ครับ3 คูณ 4 4 คูณ 3
ครับพี่น้อง เอ้าบัดพ่อ
หมดเมส
คือปลูกหน่อยเลยครับ
มันทีมันอันนี้ครับมันโฮมหลายเห็นบ่
มันสิได้ต้นใหญ่นำเนาะต้นไม้ต้นอันนั้นไผ่ต้นหยังเฮานำเนาะครับเนาะ
แม่นต้นไม้ คือจังซี่มันของผมผมกับสิจ้างเขาออกอยู่นี่เขาจะเอาออกนี่
ครับ
กกสะแบงของเพิ่นกกไผ่ของผมอยู่พอได้ใส่แต่กกม่วงที่มันงำครับนะ
เฮาปลูกก็ถือว่าปลูกถอยออกมาเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่น
โอ้พี่น้อง
นั่นผมสิใส่อย่างเดินนั่น
เอ้าบัดนี้เอาความจริงมาบอกพี่น้องได้พ่อเฮ็ดยากเฮ็ดง่ายบ่สำหรับตามที่เฮาเฮ็ดมา
กะ มันบ่ยากเด้ครับวิธีปลูกในการปลูกดูแลง่ายอยู่มันสิไปยากตอนเอาหน่วยอย่างเดียวนะ
มันเป็นจังไดพ่อวิธีการที่ว่ายาก
ก็ถ้าเฮา ใส่ยาบ่ถูกก็ยากเลยครับ
ครับ
มันก็มียาอยู่ดอก
ตามจริงแล้ว กางมุ้งก็ได้บ่กางมุ้งก็ได้
กางมุ้งก็ได้บ่กางก็ได้ครับแต่ว่าถ้ากางเนี่ยข้อดีคือก็ใครก็บ่กางอยู่แต่ว่าก็บ่
แต่
100% หรอกผมว่า
ครับ พ่อไปตะพุ่นก่อนผมมีเรื่องสิสอบถามพ่อหลาย เอาหม่องห่มๆจักหน่อย แดดเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อแดดเที่ยงพอดีเด้อครับเด้อ นี่เด้อครับเด้อแดดเที่ยงเด้อครับเด้อ ฮ้อนจัดเลยพี่น้องครับโอ้ย อยู่ติดถนน หมู่บ้านนะพ่อเนาะ
นั่นหมู่บ้าน
ปกติแล้วโซนทั้งพ่ออยู่นี่เป็นพื้นที่ที่ปลูกพริกส่วนใหญ่นะพ่อเนาะ
90% ครับพริก
บ้านนี้ในหมู่บ้านเฮานี่มีผู้ใดเฮ็ดคือพ่อบ่ครับ
บ่มีจักคนครับอยู่นี่
เขาบ่กล้าเฮ็ด
เขาบ่กล้าเฮ็ด
แล้วก็สิ่งที่พ่อเฮ็ดนี่ถือว่าประสบผลสำเร็จบ่ในความสายในสายตาคนอื่นแล้วก็ในความรู้สึกของเจ้าของ
แต่ว่าคนอื่นมันก็บ่จักนะแต่เขาก็ถามอยู่เด้ว่าปลูกทันเป็นจั่งใดก็ว่าพอได้กินอยู่ดอกว่าซั่น
เฮ็ดจั่งใด เออ
เขาว่า
<laughs> ครับ
มันสิคือบักพริกบ่เขาว่า
ครับ ตอนนี้บักพริกโล18
เขา
บาท
<laughs> นั่นติล่ะ
ครับจ้างเก็บโลละ10 บาทแล้ว
ครับ
ครับ
กาแฟอีกถุงหนึ่ง15ถึง20
เจ้าของ
บาทหมดแล้วเด้
ครับ
บ่ได้ดอกพริกก็ได้
จ้างกาแฟเขาพร้อม
แม่นเลี้ยงข้าวเที่ยงพร้อมคือบางหันนั่นนะ
เลี้ยงข้าวเที่ยงพร้อม
เลี้ยงข้าวเที่ยงพร้อมนะ
<laughs> บ่ได้ทายมาให้เบิ่งแม่นแล้วว่างั้นเนาะ
ครับ
ไปนำเอาพ่อมาแต่สวนบักพริกเพิ่นได้พี่น้องครับไปเก็บบักพริกซอยคุณแม่นะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ในสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้แต่ว่าคนอื่นเฮ็ดบ่ได้แล้วก็บ่กล้าเฮ็ดนี่มันตอบโจทย์
เขาบ่กล้าครับเขาว่ามันเน่า
ในพื้นที่ของเฮา
มันแบบว่าหนอนเจาะเขาว่า
ครับย่านหนอน
เขาย้านหนอนอย่างเดียว
ก็ซ้ำคนสิปลูกข้าวโพดก็ย่านงัวมากิน
เอ อทั้งที่บ่นี่ปลูกย่านก่อนล่ะ
เนาะพ่อเนาะ ครับถ้าเฮาย่านพวก เคมีนี่ เป็นหยังเฮาคือต้องไปซื้อกินอยู่ตลาดซั่น
แม่น
แม่นบ่พ่อ
ของทุกอย่างนี่บ่ครับผมว่า ทุกอย่าง
ต้องมีเคมี
ถ้าบ่ใส่สารเคมีนี่บ่ได้กิน
บ่ได้กิน ขึ้นอยู่กับเฮาสิใส่จั่งใด
ครับ
ให้มันบ่อันตรายเนาะพ่อเนาะ
คือ เฮาต้องใส่ให้เป็นครับ
ครับ
มันมีโทษแต่มันก็มีคุณคือกัน
แม่น
ของทุกอย่างครับเวลากาว่ามันพร้อมนี่เก็บเกี่ยวเฮาก็หยุดที่ละอย่างของมัน
แม่นครับ
10 มื้อ 15 มื้อแม่นบ่ล่ะ
นี่ล่ะสิ่งที่ผมต้องการคำตอบจากพ่อนะครับมื้อนี้มาจาก ใจของเจ้าของสวนเลยนะครับ
บ่แม่นว่า ฉีดมื้อนี้เก็บมื้ออื่นก็บ่ได้
ครับ
เนี่ยนะขาคนกินบริโภคขาเขาเจ้าของอยู่ครับ
ครับก็คือเฮาย่างเข้าไปในตลาดนี่เนาะพ่อเนาะ
แมน
เฮาเห็นถั่วบ่งามเฮาก็บ่อยากกิน
ถ้าถั่วนอนเจาะผักใบสอยผักคะน้าใบสอยกวางตุ้งใบสอยบ่กินเด้ครับ
ครับ ครับ
ผักเจ้าบ่ฉีดยาบ่เขาว่าเด้
ย่างไก่ทวดเลย
แม่เอ้ยบ่เอา
ยังถามอยู่ว่าบ่ฉีดยาว่าคือบ่งามแท้ติ
ปลูกแล้วขี้คร้านฉีดยาบ่ผักบ่งามบ่เอาเด้
นั่นล่ะมันเป็นการสนับสนุนให้เกษตรกรหันมาใส่สารเคมีโดยที่ตั้งใจและบ่ตั้งใจนะพ่อเนาะ
ครับแม่น
ท่านบ่เฮ็ดก็บ่ได้ขายนะครับพี่น้องครับ
มันขึ้นอยู่กับพวกสวนเฮาว่าสิเอาใจบริโภคส่ำใดคือ
ครับ
เฮาต้องเวลาใส่ยาถ้าใส่ช่วงใด
ครับผม
เฮาต้องเบิ่งเวลาของระยะของการใส่แล้วก็การเก็บเกี่ยว
ครับ
ว่าสารทุกตัวมันจักมื้อมันสิระเหยเฮาเฮ็ดแบบนั้นนะ
ครับ
กามันระเหยแล้วสมควรแล้ว เฮาก็ยังเก็บว่าซั่นนะ
ครับ มื้อนี้เป็นที่ดีใจหลายมาฮอดสวนพ่อนะครับพี่น้องครับคุณพ่อบุญมีเนื้องามเด้อครับเด้อพ่อปลูกมาได้จักปีแล้วครับ
นี่ปีที่3ครับนี่
ปีที่3
แม่นปีที่3ปีนี้
45ต้นปีแรกเฮาได้เงินจักบาทครับ
ปีหัวปีแรกได้บ่หลายเด้พ่อได้อันใส่ปีแรก
พ่อได้เก็บพ่อได้ชิม
แม่นพ่อได้ซื้อเนื้อลาบอยู่ดอก
<laughs> พ่อได้ฮู้รสชาตินะพ่อเนาะ
<laughs> ครับ
วันนี้พอปีที่2มา
ปี2มานี่บ่จักยาเอาได้แค่ประมาณ 40% ปี 2
ครับ เริ่มมากลางมุ้ง
แม่นมากลางมุง
แล้วก็
มันจะได้ช่วงหัวปีแต่ว่ามาปลายปี
ครับ
ล่มมานี่มาบ่ได้เลย
ได้ลืมมุ้งออกคือเก่า
ลือออก มันหาครับตีไทย
<laughs> เพราะฉะนั้นพี่น้องครับว่าจำเป็นกับยากลางมุ้งนะครับเด้อพายุมากินข้าวบ่แซ่บนะครับพี่น้องครับต้องวิ่งต้องแล่นนะครับเนาะ
หน่อยก็ทั้งลุ่มขาดทั้งเทิงขาดหน่อยก็เสาหักออกคนละทาง
ครับ
งาท่านก็หักบาดโอ้ยมงที่มุนทิม
เอ้าพี่กายนี่ได้เนาะที่พ่อว่าได้ 40,000 กว่าบาท
แม่น
ครับอันนี้คือนับ
ถ้าพี่กายถ้าได้ตอนช่วงลาบ่
เนื้อ ครับ
หลังปีใหม่มาถ้าได้ช่วงนั้นบ่โอ้ย ผมว่านี่บ่ ยันฮอดได้เก็บอยู่เด้
45ต้นนี่บ่พ่อ
แม่นอุ้ยมันโดกเป็นตานาเลยครับช่วงนั้น
ครับ เอาล่ะบาดนี้เว้าทัดถามพ่อเนี่ยครับ มันเป็นหยังคือบ่ได้ในช่วงลาพ่อ ช่วงต้น
คือไอ้
ปลายฤดู
ลมมันมาแห้งเนาะบาดนี้ลูกสาวก็ได้ขึ้นมา
ครับ
ยามีแต่ว่ามันลมแห้งตลอดมันก็พ่นบ่ได้
พ่นบ่ได้
เครื่องพ่นก็บ่ทันมา
เครื่องพ่นก็บ่ทันพร้อม
แม่นเครื่องพ่นก็บ่พร้อมเฮาใส่เป้ผ้าจังซี่มันก็วันครับมันลมมันวันเนาะ
ครับ
มันก็ถือคนนำพวกก็เลยตาจะบ่เอาบ่ใส่บ่พ่นเลย มันได้เข้าช่วงเดียวหั่นล่ะคือหมดเลยว่าจนลามา
หมายถึงว่าเอาบ่อยู่ในช่วงที่ว่า
เอาขาดกวดออกอู้ไผเป็นก็สิได้
ครับ
เก็บไปส่งเขาถุงละ300ได้บ่ทัด
ครับ
ไปส่งตลาดนี่
10 โล
แม่น
ม่วนบ่บาดนี้พ่อ
<laughs> ให้ลูกชายไปส่ง
ครับ
บอกว่าส่งเสาหาเด้อบอกลูกชายสั่งไปเนาะ
ครับผม
ลูกชายแกงไป
ครับ
คำว่าถุงจะขายจังไดล่ะ30ครับลูกชายว่า
30ครับ
ถุงละ300บ่ล่ะครับว่าซั่น
บ่พอ
<laughs> ก็เลยถุงละ 300 โอ้ย
เอาในความต้องการของเฮานี่ในความต้องการของลูกค้า สวนเฮานี่ พุทราสามรสนี่ตอบโจทย์บ่พอ จากพืชอื่นๆที่เราเคยปลูกมา
โอ้ย
ก่อนหน้านี้
ผมว่า เต็มเปี้ยเลยครับ
อันนี้คือบ่ได้นัดหมายคุณพ่อไว้นะครับเด้อกะ
ว่ามัน ตอบโจทย์เต็มที่อย่างเดียว
ถามเอาแบบตรงๆเลยนะครับเด้อในความรู้สึกของความ <coughs> พอใจและบ่พอใจนะครับปัญหาของมันต้องมีแหละผมสิขอถามปัญหาของความในใจของพ่อบ่ถามแต่ข้อดีนะครับ
มีปัญหาเนี่ย
มีหยังแน่พ่อที่เฮา หนักใจในสิ่งที่เฮาเฮ็ดก่อนที่เฮาสิฮู้จักว่าเฮ็ดจังใดจังใด
จังได๋ว่าติก็คือ
ตอนแรกเลยนะครับ
ตอนแรกเขาว่าเฮ็ดบ่ได้เด้
เฮ็ดบ่ได้
เขาว่าเฮ็ดบ่ได้ดอกเขาว่า
เฮ็ดบ่ได้ดอก
มีแต่พวก บ่ปัวบ่เศร้านะเขาว่า
ครับ
พวกพี่บ่าปลูกท่านเขาบอกว่า
<laughs> เขาขี่รถผ่านไปผ่านมาเขาว่าจังได
แม่น บ้านนี่ <laughs> คือเห็นผมกลางมุ้งเขามาแต่ของขี่ลมทางเขามาเบิ่งเขาว่าจออีหยังเขาว่าเขาจะมาเบิ่งดิ
ว่าเป็นจอหนัง
<laughs> เขาเนี่ยมาเบิ่งเนาะ 4 เมตรเนาะ
ว่าเป็นสนามกอล์ฟ
เขาก็เฮ็ดอีหยังเนาะเขามาเบิ่งบักหลายตัวพี่กายมาเบิ่งกัน
ครับ พิษแต่มันหน่อยเนาะพ่ออยู่นี่เนาะ
ครับ
บ้านนี้สวนใหญ่อีกสวนหนึ่งของพ่อนี่อยู่ในเนื้อที่เท่าไหร่ก็ครับ
ตัวนั้น ย้อนนี่มันปลูกอยู่กับ3ไร่กว่าๆพุ่นแหล้วมัน ห่วยบ่แม่น3ไร่มันสิที่ตัวมัน400กว่าต้นครับ
400กว่าต้น
ตอนนี้418ต้นที่ลงทะเบียนไว้เลยนะเขียนไว้เลย
ครับบ่เกี่ยวกับสวนนี่
บ่เกี่ยวส่วนนี้
เพิ่งปลูก
และ แม่นเขาก็ได้6เดือนเดือนยันที่7นี่แล้ว
ก็แสดงว่าตอนผมมาเนาะ
ครับมันก็ต้นมันก็ ห่วยท่วมหัวเลยก็มีเด้ดอกทั้งดอกทั้งหน่วย
ดินกับดินแนวนี้บ่พอหรือดินจั่งใด
คือกันนั่นแถวดินเนี่ย
ดินแบบนี้เลย
ต้นไหนแห้งบางหม่องเป็นดินโพ่นดินแห้งงาม
เอ้าบาดนี้บอกถึงพี่น้องเพิ่นผู้เป็นจากหูแน่พ่อให้น้ำอาทิตย์หนึงจักเทื่อ ในช่วงแล้ง
ช่วงแรกปีนี่แม่นบ่
ครับ
ห่วย มันสิเข้า2อาทิตย์ที่ห้องไห้มื้อเช้านี่
โอ้หมายถึงว่าเฮาบ่ได้ให้ดูเลย
บ่ครับ
โดนให้เทื่อนึง
ห่วยจนลืมข้าวพุ่นนี่มื้อเช้าผมที่ไห้จังติ มันบ่มันเหี่ยวได้จังไห้ผมหว่านอันตัวละใหม่
ครับ โดนโลใหม่นี่เป็นสูตรของอาจารย์ตุที่เฮาเพิ่งรู้จักเนาะ
หว่านปรับสภาพดินเนาะ
ครับ
หว่าน
แต่ก็ต้องบอก ย้อนกลับไปอีกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อช่วงปลูกแรกๆนี่เฮาต้องรดทุกมื้อเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับตอนลงที่แรกนี่
ครับ
หดทุกมื้อเว้นบ่ได้ครับมันคือบ่ให้มันเหี่ยวนะ
ครับ
ต้องให้เปียกให้ซุ่มตลอดชื้นตลอดหดทุกมื้อเลย
กรณีต้นใหญ่แนวนี้แล้ว3ปีแล้ว2ปีแล้วนี่คือ
ผมว่า3ปีไปนี่
ลืมข้าวก็สร้างมัน
ห่วยตายากเนี่ยบ่ต้องมาไก่มันเลยครับ
<laughs> บ่ตาย
แต่ว่าบ่ว่าบ่ไก่แล้วบ่เข้าบ่แม่นนะครับบ่ไก่คือว่าบ่ต้องเอาน้ำมันไก่ก็ได้
ครับ
บ่จำเป็นนะหากมันไปไกลแล้วผมขุดร่องกลางเห็นหากกันเลยครับหากถึงกันได้นี่
ครับ ครับ แม่นๆครับพ่อ
ปีที่3ถึงล่ะ แต่ว่าผมกับเขาเบิ่งอยู่ดอกทุกเช้าแต่มาแต่สวนผมบ่คำผมกับเขามากันผมเบิ่งหยอดเบิ่งใบว่ามีหยังเขามารบกวนมันบ่มาแต่มันยังใหม่มีเพียมีมดหยังขึ้นบ่
ครับ ครับเฮาก็ต้องคอยดูแล
มดแดงไฟแต่ขึ้นผมก็ขึ้นทำลายดอกผมก็จัดการเลยผมใส่เคมีสีดโค่นต้นบ่ต้องไปสีดเทิงกันนะ
ครับ ครับ
ถ้ามันห่อนยาตัวมันยาขามดมันห่อนเนาะ
ครับผม
ดอกจะหล่นเนี่ยดอกหล่นหลวงครับ
แม่น
<coughs> ผมฉีดด้วยโค่นมาเลยนั่น ขาเลย
ถ้าต้นใดมีเพี้ยต้นนั้นมีมด
แม่นถ้ามดบ่มาเพียบ่หมู่อยู่บ่อยู่
แม่น
ถ้ามดมาเพียมีเลยครับ
<laughs> คุยกันหูเรื่องเนี่ย
ทันทีเลย
ต่างคนต่างเป็นการเกษตรเกี่ยวกับทางเดียวกันอยู่แล้วนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่า
มื้อนี้จังว่ามาขอความรู้
ก็จังซี่ล่ะครับก็เบิ่งไปเรื่อยคอยเฮ็ดไปนำศึกษาไปนำมันความรู้เฮ็ดเกษตรเขาบ่ตายตัวเด้พี่น้อง
ครับ
เฮ็ดดูหูจักดูไปไกลก็เห็นหลายครับ
ดีหลายดีหลายมื้อนี้มาฮอดมาถึงสวนคุณพ่อนะครับ คุณพ่อบุญมีเนื้องามเดี๋ยวเบาทัดสิแปะเบอร์โทรคุณพ่อไว้ใต้คลิปแต่ว่า โทรมาเนี่ยมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อย่าโทรช่วงกลางวันนะเพราะว่าพ่อมีงานเฮ็ดหลาย
ผมเข้าสวนผมจะบ่ถือโทรศัพท์ครับ
ครับ
แต่ผมเข้ามาห่มผมก็ยังกดเบิ่งว่าไผโทรบ่โทร
ครับ
ผมบ่ค่อยถือ
พ่อสามารถให้ความรู้พี่น้อง เปรียบเสมือนเบาทัดอีกผู้หนึงแล้วครับพี่น้องครับเปรียบเสมือน อาสิบ่ขอ ถาบทามผู้อื่นนะครับเด้อเปรียบเสมือน ครูการเกษตรทั้งด้านนะครับ <laughs> พุทราเนาะพ่อเนาะและฝรั่งกิมจูนะครับ
ก็จังนี้ครับเบิ่งไปทีหลังครับก็บ่ทันเก่งเต็มที่หรอก
ครับคอยเบิ่งคอยแย่งกันเบิ่งไปสามารถตอบได้ เป็นบางคำถามเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แล้วก็สำหรับพี่น้องอยากได้ต้นพันธุ์กับน้ำพ่อก็มีนะครับเด้อพี่น้องครับสามารถติดต่อพ่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวเบาทัดสิแปะเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับพี่น้องครับพิกัดอยู่นี่ บ้านหน้าดีนะครับพี่น้องครับตำบลสักกะโพลมนะครับเด้อ
ตำบลย่างครับ
ตำบลยางสักกะโพลมนะครับพี่น้องครับอำเภอ
แม่น อำเภอม่วง 30
ม่วง 30จังหวัดอุบลเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ยังขึ้นอุบลอยู่เนาะพ่อเนาะ
อุบลครับเขตอุบลอยู่
โอ้
ฟังห้วยหุ่นเขตเมืองครับนะ
ครับลมแห้งแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องเด้อวันนี้มีหลายอย่างหลายแนวอยู่ครับพี่น้องครับทั้งด้านนั้นก็เป็น ถั่วเนาะพ่อเนาะ
ตัวฟักยาวครับ
ตัวนั้นถ้าแม่ปลูกบ่พ่อนะ
แม่น
เป็นอีกเกษตรผสมผสานนะครับพี่น้องครับ
แต่กี้มันอยู่หันมันมีกองดินผมเลยว่าเอาโลดดินมาลงมันต่ำอีกผมก็จกดินทงได้เข้ามาขึ้นมาครับจกหน้าเจ้าของจกสระอย่างนะ
พ่อครับบ่าวทัดย้อนกลับมาถามอีกจักหน่อยนะครับ พอใจบ่ครับในสิ่งที่เฮาเฮ็ด
โอ้ยพอใจครับ
ตามที่เห็นเขาเฮ็ดมาเฮาก็อยากเฮ็ดคือเขา
แม่น
ผู้บางคนเฮ็ด
จังว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นว่าเพิ่นได้บ่ได้เป็นความเพิ่นนี่ดอกเพิ่นเข้าใจเฮ็ด
แม่น คนที่กล้าขึ้นขี่ช้างง่าได้นี่บ่แม่นคนธรรมดาเด้พี่น้องครับใจบ่ใหญ่อีหลีบ่ได้ขึ้นได้พ่อ
<laughs>
แม่นบ่พ่อพ่อว่าจังไดครับ
แม่นต้องกล้าได้กล้าเสียเลยครับ
ต้องกล้าได้กล้าเสียครับพี่น้องครับอย่ามัวแต่คิดมัวแต่คิดก็สิได้แต่คิดเนาะพ่อเนาะ
คิดว่าจังซี่นะบ่าวถาดผมในความอันนี้
ครับ
ใจผมเนาะว่า คนคือกันมีทำกันแม่นบ่
ครับ
แล้วเพิ่นเฮ็ดได้
ครับ
นายกอเฮ็ดได้
ครับ
เฮายังเฮ็ดบ่ได้
เป็นหยังนายคอนายงอนายข้อเสียบ่ได้
มันต้องได้
อันนี้เป็นอีกแรงบันดาลใจสำหรับพี่น้องท่านใดที่กำลังคิดอยากเฮ็ดอยากทำ
ซ้ำผมไปลงอยู่สวนใหม่
ครับ
เขาเจ้ามาเห็นเขาว่าโอ้ย ปลูกจะได้ปลูกท่านเขาว่าเก็บปีได้เขาว่า
สิเก็บปีใด
มา แล่นตลาดเขาว่า
ครับ
เขาบอกยาเขาสั่งยาเขาไว้ว่าจองพ่อเด้อสวนจองผู้เดียวว่าซั่นสวนพุ่น
หมายถึงสิเข้าสวนพ่อผู้เดียวเลย
แม่น
ทั้งๆที่เฮาบ่ทันได้ผลผลิตอยู่
เขาก็ปลูก
เอาละงานนี้พี่น้องครับเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ชาวสวน
อันเอาจองผู้เดียวเด้อสันบอกพ่อได้แม่เด้อสันบอกยาไว้ลูกไผ่เพิ่น
แสดงว่าเขาได้ชิมรสชาติของสวนนี้แล้ว
เอ้า ผมเอาไปให้กินเด้เอามาให้เด้อพ่ออื่น3 โล
ครับ
เอาไปให้เขาเอาไปเที่ยวเดียวไปบ้านมันหัน
โดย ครับ ครับ
เมื่อสองมาเขาสั่งผู้ละ3 โลผู้ละ5 โลผู้ละ100เงิน
ครับ
ลูกไผ่แล้วเลยว่ามีหลายบ่พอ หนูเมาหมดเด้อว่าซั่นโอ้ลูกหลานบ่มีหลายปานนั้น ขายแต่น้ำบ้านก็บ่ทนแล้ว
เอาเดี๋ยวสิเจอสวนปีนี้ละ ป้าดิสิขอย้อนกลับมาทั้งเรื่องบักพริกในจักหน่อยพี่น้องครับในโซนบ้านของพ่อนี่พ่อครับ
ครับ
พริกนี่เฮาปลูก ถ้าเฮาบ่จ้างเก็บนี่
จบ
มันสิทันขายบ่
จบ
จบเลย
จบเลยครับบางทีต้อง
ทั้งเนาทั้งหนอน
คู่แนวแล้ว
ครับแต่ว่าบักท่านนี่
บางท่านนี่ว่าจะจ้างครับ
10 โลนี่ต้นบ่ทันเซาเหม็นอยู่
โอ้ย
<laughs> เก็บเองก็ได้
ถังสีถังอันถังคู่ปูนในตัวละ
ครับ ครับ
5-6 โลตัวละ
แม่นครับ
ถ้าถังมันสมแน่ๆกับ10 โลเด้
ครับผม
ถังนั้น
เอ้าสำหรับคลิปนี้ขอบบุญขอบคุณคุณพ่อบุญมีหลายนะครับเด้อป้าบุญนะครับพี่น้องครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้บ่าวทัดสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับฝากคุณพ่อ ให้คำคมสำหรับพี่น้องผู้เพิ่นอยากเฮ็ดการเกษตรคือพ่อนะครับต้นบักท่านนี่ปลูกง่ายปลูกยากจังไดแล้วก็อย่าท้อจังไดนะครับให้กำลังใจเพิ่นนะครับ
ครับก็คือเห็นนี่เนาะครับเนาะคือปลาทัดเบานี่ละ
ครับ
ถ้าบ่ลองโมโหครับ
<laughs> ใจบ่ใหญ่บ่ได้ขี่สางงาเอ้าขอบ
ครับ ถ้าใจบ่ใหญ่บ่ได้เป็นพญาเลยครับครับผมครับผม
คุณคุณพ่อหลายๆ ขอบคุณหลายๆครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ